ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับแอดมินจอห์น MotoRival ในส่วนของวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลตัวเลขสถิติของรถซุปเปอร์ไบค์ที่เรารู้จักกันดี ซึ่งก่อนอื่นเราต้องบอกว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ทางนิตยสาร Young Machine ของประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการทดสอบและเก็บค่าขึ้นมาโดยใช้ธีมว่า Best ยี่สิบ Superbike หรือว่าง่ายๆก็คือเป็นการนำเอารถซุปเปอร์ไบค์ทั้งหมด ยี่สิบ รุ่น รวมถึง sport bike รุ่นอื่นที่เป็น production bike มาทดสอบเกี่ยวกับในเรื่องของสถิติตัวเลขอัตราเร่ง ความไวและความเร็วในการเข้าเส้นตามระยะทางที่กำหนด ซึ่งข้อมูลที่เราจะนำมาพูดในครั้งนี้ก็คือ Top สิบ รถซุปเปอร์ไบค์ที่สามารถทำตัวเลขความเร็วสูงสุดได้มากที่สุดในระยะทาง หนึ่งพัน เมตรเริ่มจากคันแรกสุดครับ นั่นก็คือเจ้า Honda CBR หนึ่งพัน RR เอส พี รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ที่สามารถทำตัวเลขความเร็วสูงสุดตอนเข้าเส้นไว้ได้ที่ สองร้อยแปดสิบสามจุดสองศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจุดที่น่าสนใจของรถคันนี้ก็อยู่ที่เราไม่สามารถยืนยันได้ครับว่าทาง Young Machine เลือกใช้รถสเปคใด ระหว่างสเปค หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าที่ว่ากันว่าเป็นสเปคเดียวกันกับที่ถูกนำมาวางจำหน่ายในประเทศไทย หรือเป็นสเปค หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แรงม้าแบบเดียวกับที่วางจำหน่ายในประเทศทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกา เนื่องจากแม้ทาง Young Machine จะเป็นสื่อของประเทศญี่ปุ่น และซูเปอร์ไบค์คันที่ว่าก็เป็นตัวรถที่วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น แต่ตัวเลขกำลังสูงสุดของมันที่ระบุไว้ในเว็บไซต์ Honda Motorcycle Japan กลับระบุว่ามันเป็นตัวรถที่มีสเปคแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตัว ไม่ได้ถูกตอนแรงม้าลงเหมือนกับที่นำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยแต่อย่างใด ส่วนอันดับ เก้า ครับ ก็จะเป็น Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ที่ยังไม่ได้ถูกปรับแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่ พี เอส เหมือนกับตัวรถในปี สองพันสิบเก้า โดยมันจะสามารถทำความเร็วตอนเข้าเส้นได้ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมาในอันดับ แปด ก็จะเป็น Yamaha วาย แซด เอฟ R1M รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด อีกเช่นกัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วทั้งแรงม้าและน้ำหนักตัวของมันก็เท่ากันกับตัว วาย แซด เอฟ R1M โฉมล่าสุด โดยมันจะสามารถทำความเร็วสูงสุดตอนเข้าเส้นไว้ได้ที่ สองร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาที่อันดับ เจ็ด ก็คือ Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ ที่เคยได้ชื่อว่าเป็น Production Bike ที่เร็วที่สุดในโลก โดยความเร็วสูงสุดของมันที่สามารถทำได้ในระยะทาง หนึ่งพัน เมตร ก็จะอยู่ที่ สองร้อยแแปดสิบหกจุดสามเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมาในอันดับที่ หก ก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ รุ่นปี สองพันสิบแปด ที่สามารถทำความเร็วตอนเข้าเส้นได้มากกว่าตัวรถในอันดับที่ เจ็ด อีกเล็กน้อยครับ นั่นก็คือ สองร้อยแปดสิบหกจุดแปดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาถึงครึ่งทางในอันดับที่ ห้า ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์จากค่ายคนบ้านั่นก็คือ Suzuki GSX-R พัน อาร์ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ที่สามารถทำตัวเลขความเร็วสูงสุดไว้ได้ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในอันดับที่ สี่ ก็ถึงเวลาของ Superbike จากค่ายอิตาลีบ้างนั่นก็คือ Ducati Panigale V โฟร์ เอส เวอร์ชันปี สองพันสิบแปด ที่ทำตัวเลขความเร็วสูงสุดตอนเข้าเส้นไว้ สองร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้านอันดับ สาม ครับ ก็เป็น Superbike ที่ใครหลายๆคนยังคงรอคอยให้มันถูกนำมาเปิดตัวในบ้านเราสักที นั่นก็คือ All New Honda CBR พัน อาร์ อาร์ เอส พี หรือถ้าจะให้เรียกง่ายขึ้นก็คือ CBR พัน Triple R เอส พี ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดตอนเข้าเส้นไว้ได้ สองร้อยเก้าสิบสามจุดสี่สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอันดับ สอง หรือรองชนะเลิศของสถิติตัวเลขตรงนี้ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อาร์ ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดเฉือนอันดับ สาม ขึ้นมาอีกนิดเป็น สองร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทั้งนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว เอส พัน อาร์ ที่ได้อันดับ สอง เป็นตัวรถที่มีการติดตั้งชิ้นส่วน M Package ซึ่งจะมีน้ำหนักเบากว่าตัวรถรุ่นปกติลงมาอีกนิดหนึ่งและอันดับหนึ่งของรถ Superbike Production ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากที่สุดในระยะทาง หนึ่งพัน เมตร ก็คือ Kawasaki Ninja H ทู Superbike หรือจริงๆก็คือ Hyperbike ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง พ่วงระบบ Supercharge ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดไว้ได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทั้งนี้ตัวรถ H ทู ที่ใช้ในการทดสอบเป็นตัวรถเวอร์ชันปี สองพันสิบแปด ซึ่งยังไม่ได้ถูกปรับจูนแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสามสิบเอ็ด พี เอส เหมือนกับตัวรถปี สองพันสิบเก้า ดังนั้นถ้าหากทาง Young Machine ได้มีการนำตัวรถ Ninja H ทู โฉมล่าสุดมาทดสอบค่าในครั้งนี้ เลขความเร็วสูงสุดตอนเข้าเส้นของมันจะต้องมีทะลุหลัก สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอน และอย่างที่เราบอกไปครับว่าการทดสอบตัวเลขต่างๆในครั้งนี้ทาง Young Machine ไม่ได้มีแค่การเก็บตัวเลขสถิติที่เรานำเสนอดังกล่าวไปแค่ชุดเดียวเท่านั้น แต่ยังมีการเก็บข้อมูลเวลาอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาในการที่ใช้วิ่งจากหยุดนิ่งจนถึงระยะทาง สี่ร้อย เมตร และระยะเวลาที่ใช้ในการวิ่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งพัน เมตรของ Superbike แต่ละคันด้วย ซึ่ง top สิบ อันดับจากรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง ยี่สิบ คันที่ทาง Young Machine ได้นำมาทดสอบ จะสามารถทำตัวเลขในด้านอื่นๆได้อย่างไรอีกบ้าง เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันในเร็วนี้แน่นอนแต่ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following และกด See First Fanpage Facebook MotoRival dot com ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอนและทีมงาน MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ